สวัสดีค่ะครูชาแนลมาแล้วค่ะมาในหัวข้ออ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาฝึกท่องบทกรอนยีสบม้วนจำจงดีค่ะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะพ้ายใช้คล้องคอไฟใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใครลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียงบ้าใบาถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท้องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี